สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะ คุณได้พลังงาน แปดคทานะคะ เขาเป็น Wheel Fortune แบบกลับหัวนะคะ วันนี้นะคะ คุณพฤษภอาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่คุณคุยด้วยหรือว่าแฟนของคุณนะ อาจจะมีการเ, เจรจาการเปิดอกคุยกันนะคะ ถึงเรื่องราวความรักหรือว่าถ้าคู่ไหนมีปัญหาก็มีการเคลียร์ใจกันนะคะ ก็ทางฝั่งเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ช่วงนี้อาจจะดวงไม่ค่อยดี อาจจะมีปัญหา หรือว่าอาจจะมีความกลุ้มใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วไปหรือว่าเรื่องความรักนะคะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเข้าใจอะไรเราผิดนะ แต่วันนี้จะมีการเคลียร์กันนะคะ พลังงาน Romance Angels บอกว่า Free yourself นะคะ เรื่องบางเรื่องเราก็ต้องปล่อยวางนะคะ อันนี้ก็บอกทั้งตัวคุณพฤษภเองแล้วก็คู่ของคุณด้วยนะว่า อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ อะไรที่มันผิดไปแล้ว อะไรที่มันเป็นอดีตไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องปลงต้องปล่อยมันไป แล้วก็ทำในสิ่งที่ทำได้ให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วมันจะดีเองนะคะ พลังงานความรักวันนี้ there's something better นะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆนะคะ มันจะเกิดขึ้นนะ มันจะเริ่มตั้งแต่วันนี้แหละนะคะ ที่ได้มีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็มีการปล่อยวางตกลงใจกันเสร็จแล้วก็สิ่งดีๆก็จะตามมานะ